นั่น นั่น ป๊อบ ป๊อบ บักป๊อบ
ฮะ
ป๊อบ
แม่นหยังพ่อ
อย่าไปกัดกล่อง
โอ้ย
โอ้ บักนี่แหม
ภาษากัดหน่อยๆ หนึ่ง โอ้ย นี่ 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 นี่
อย่าว่ากัดหน่อยเถาะ กูเห็นหลายรอบแล้วเนี่ย
เออ มาหลายลงหลายรอบ เบิ่ง นี่หยัง
ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งหลักฐานดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันนี้บ่กัดหน่อยมึงน่ะ
ใส่
โอ้ย มุ่นเหมิด
เอ้ย มุ่นใส่
นี่แหม
ส่ำนั้นหนึ่งแหม
อย่าว่าส่ำนั้นหนึ่งหลายเถาะ ซื้อมาให้ฝนคือบ่ฝน มาฝนหยังหม่องนี่
โอ้ย ขี้แพงเลยเถาะ เฮ้อ
บ่แม่นว่าแพงเด้
สิฝนอยู่เก้าอี้ก็บ่ให้ฝน มาฝนอยู่ตรงนี้ก็ยังว่าจ่มอีก ว่าไงห่านี่
เอามาวางไว้แป๊บเดียวหนึ่งแหม เดี๋ยวกูสิแพ็คแล้วนี่แหม นี่แหม นี่แหม
ลองเบิ่งซื่อๆ แหม โอ้ยเนาะ เฮ้อ
ลองบ่ได้ มันบ่แม่นแนวให้ลองเด้เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้ผู้นี้ผู้ใดมากูตบมันจังซี่ นี่ ผู้ใดมาฝนกูจะตบมันจังซี่ ฮะ
เฮ็ดหยังบัดนี้
เข้าใจบ่เนี่ย
เฮ็ดหยัง
ตบมันจังซี่ล่ะ
เอ้ย บอกให้ผู้อื่นอยู่ว่าไปฝนเล่น
ไผมาฝนกูตบมันเลย ตบมันเลย
เดี๋ยวจะตบ ตบมันเลย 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 ข้อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อ วิธีสังเกต เจ้าเห็นคลิปนี้บ่ เห็นบ่ เวลามันเลื่อนมานี่ คำว่าป๊อบมันสะกดด้วยปอปลานี่ เห็นบ่ แต่อยู่ในไลน์นะมันเป็นบอใบไม้นี่ เห็นบ่ อันนี้ละเพจปลอม คันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย
นั่น เอาอีกแล้ว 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 บักป๊อบ ป๊อบ
เจ้าเป็นหยังอีก พ่อใหญ่นี่แหม โอ้ย จ้องจับผิดแต่ข่อยแท้เด้อดิ
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ ฮะ
เอ้า ก็เจ้าบ่ให้ฝนเล็บข่อยก็บ่ฝนแล้วนี่ล่ะ
บ่ฝนแล้วเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
เอ้า ตาบ่เมือนติ ข่อยเอาแข้วกัด ข่อยบ่ได้เอาเล็บฝน
แข้วกัด แข้วกัดก็บ่ได้ แข้วกัดก็บ่ได้ โอ้ย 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 โอ้
พี่ป๊อป ป๊าป๊ามองอยู่นะ
พ่อใหญ่ห่านี่แหม โอ้
เฮ็ดหยังอีกบังหั่นน่ะ ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดหยัง ข่อยย่างไปนั่งเว้ากับอีโพนี่ซื่อๆ โอ้ย ทรงระแวงเลยเถาะ
บ่เชื่อดอก
ภาษากล่อง
พุ้นน่ะ
ก็บ่กัดดอก
เฮ้ย
มันแม่นแนวมากัดปานนั้น
เว้ย